สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของคนเกิดวันอาทิตย์ และนี่คือดวงประจำเดือนกรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ เริ่มที่ดวงการงานก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวไปอาจารย์จะพูดเรื่อยเปื่อย <laughs> เดือนนี้ดวงการงานของคุณ ถ้าจะให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป คุณต้องทำ หลายอย่าง หลายอย่าง และแน่นอนบางอย่างก็ต้องทิ้งไป นะคะ ที่มันไปไม่ได้แล้วอะต้องทิ้งไป อืม คนทำงานประจำล่ะ เบื่อ เบื่อ เบื่อเบื่ออยากอยากนะคะ มีเรื่องกับ ที่ทำงาน มีเรื่องกับหัวหน้างาน อืม ไม่ดีเลย แต่โอกาสที่คุณจะ ไม่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มีไหม มี มีนะคะ ซึ่งต้องอาศัยความนิ่ง ความสงบ ความสุขุมเยือกเย็น ค่อนข้างสูง อืม อย่างนี้เพราะตัวนี้มาประกบไหมคะ นะคะ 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 รู้สึก แม่ มันอยากจะสักหน่อยละสิ อะไรอย่างเงี้ย เอาสักนิดนึงดีไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้หยุดความคิดแบบนี้ พุ่งไปที่เรื่องงาน ที่คุณรับผิดชอบอยู่ อืม อย่างนี้น่าจะ work สุด ที่ที่งานที่ไปไม่ได้ก็มีแล้วนะ งานที่อ่าไม่ไม่ไม่รอดนะมีอยู่ แต่แต่มีตัวใหม่เข้ามาไม่มี มีงานใหม่เข้ามามีมี มีเยอะ คุณต้องทำเพิ่มหลายอย่างอะ เอาง่ายๆ ถ้าหากเกิดปัญหาเรื่องชกต่อยกัน เออมีปัญหากันใน อ่าที่ทำงาน คุณต้องแก้ไขมันเองนะ อย่าให้มันเกิดขึ้น ควบคุมตัวเองให้ได้ เราควบคุมคนอื่นไม่ได้ แต่เราควบคุมตัวเองได้ นะคะ มีเรื่องนะคะ อย่าให้มันมี อย่าให้มันเกิด ควบคุมตัวเองให้ได้ แล้วคุณมาดูด้านนี้คุณสิ ดูสิ เป็นไงล่ะ นี่นรก นี่สวรรค์เลย ถ้าคุณควบคุมตัวเองได้ คุณมีสติมากพอ ทีนี้ล่ะเป็นไงเรื่องงานคุณ ไปโลดค่ะ ไปโลดเลยเดือนนี้ นะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับว่าเรา เรารู้คนเดียว เราทำคนเดียว แล้วเราก็รุ่งอยู่คนเดียว ซะงั้นเลย นะคะ อาจจะมีคนชักนำคุณไป คนที่คอย เอ่อ แนะนำคุณด้วยนะคะ มีคนคอยชักนำและคอยแนะนำคุณอยู่ นะคะ เดือนนี้คุณต้องอ่า มีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ที่บรรเจิดนิดนึง นิดนึงล่ะบางทีบางท่านอาจจะเยอะนิดนึง <laughs> มาเยอะนะคะนะไม่ธรรมดานะตรงนี้นะเห็นไหมหลายอย่างเลยมีคนชักนำคุณ นะให้คุณมาทำอีกอย่างหนึ่งนะคะซึ่งค่อนข้างไปได้สวย นี่ เป็นไปได้อยู่กับการท่องเที่ยวอยู่กับแหล่งท่องเที่ยว นะคะ ถ้าตามนี้เป๊ะๆเลยทัวร์ต่างประเทศไปเที่ยวหิมะเลย แต่งบน้อยล่ะทำมันก็เที่ยวในประเทศก็ได้แหล่งท่องเที่ยวที่ไหนเรามองเห็นว่าเราจะทำเงินอย่างไร ลองพุ่งเป้าไปดูนะคะนอกเหนือจากงานประจำที่ทำอยู่แต่ถ้าเราไม่เคยทำเรื่องพวกนี้เลยมันก็ยากหน่อยนะมันก็แนะนำในสิ่งที่คุณสามารถทำได้ก็แล้วกันนะคะในเดือนนี้นอกจากนอกเหนือจากงานที่ทำอยู่แล้วนะ อ่างานที่ทำอยู่นี่คือเบื่อเบื่ออยากอยากไม่ไหว นะคะบางทีเพื่อนร่วมงานอ่า ลุกเข้าห้องน้ำบ่อยลุกออกไปสูบบุหรี่บ่อยแล้วเททิ้งงานเอาไว้ให้เรามันก็เป็นเรื่องกันได้นะเพราะนั้นตรงนี้ต้องสำคัญนิดนึงเรื่องของงานนะคะคือต้องควบคุมตัวเองให้ได้ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ นะคะแล้วคุณก็จะผ่านพ้นเรื่องพวกนี้ไป อย่างชั้นอย่างคนที่มีชั้นเชิงอ่ะอย่างคนที่เป็นมืออาชีพ นะคะ นะแต่ยังไงก็ผ่านคุณมีคนที่มีสติมีความสุขุมลุ่มลึกเยือกเย็น อยู่แล้วนะอ่ะต่อไปเรื่องการเงินกันบ้างเดือนนี้อ่า หนึ่งนะสองนะสามนะสี่โอ้เดือนนี้คุณได้เยอะนะคะไม่ต้องห่วงถึงไพ่เงินมันจะไม่ขึ้นมาแต่คุณได้ไพ่ใหญ่ขึ้นมานะคะสี่ใบ แสดงว่าเดือนนี้คุณก็ใช้ย่อย นะคะเพราะนั้นเรื่องงานเรื่องเงินผ่านนะคะเดือนนี้ได้เยอะนะ ไม่คือมันไม่ได้กระเตื้องขึ้นไปจากเดือนที่แล้วเท่านั้นเอง นะเพราะนั้นก็สามารถเอาเอาช่วงเดือนที่แล้วมาวัดได้ แต่ได้เยอะนะไม่ใช่ได้น้อยนะไม่ใช่นะเออไพ่ใหญ่เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะพลังศักดิ์สิทธิ์ของของมันอยู่อยู่ในตัวของตัวเองอยู่นะคะ อ่ะเรื่องงานกับเรื่องเงินก็ผ่านไปละต่อไปเรื่องสุขภาพค่ะเดือนนี้อืม อืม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 ไม่น่าจะมีปัญหานะถ้ามีปัญหาคือเป็นโรคเรื้อรังที่เป็นอยู่ แต่ก็ดูแลตัวเองก็ปรับสภาพตัวเองได้อยู่แล้วนะคะถ้าหากต้องกินยาก็ต้องหายุกหายามากิน นะ ก็ผ่านอะยังไงก็ผ่าน ยกเว้น <laughs> มีเรื่องชกต่อยกัน ยกเว้นมีเรื่องชกต่อยกันนะอย่าตะโกนอย่าตะคอกเสียงดังอย่าใช้เสียงอีกฝ่ายนึงจะฟังผิดนะคะระวังนะอืม ต่อไปเรื่องความรักค่ะ คนโสดในเดือนนี้ล่ะ จะโสดต่อไปไหมหรือว่ายังไง <laughs> เราควร movement ตัวเองไปเที่ยวค่ะเดือนนี้นะคะมีไพ่ท่องเที่ยวขึ้นมานะคะถ้ามีตังค์หน่อยก็ไปเที่ยวต่างประเทศเลยไปแถบที่ที่มีหิมะ อืมมีเป็นสถานที่ที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติ ในไทยก็ได้นะคะเป็นนักท่องเที่ยวเป็นสถานที่ที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะ ไปตรงนั้น อืมตามงบประมาณที่เรามีอยู่ พอเจอปุ๊บคลิกปุ๊บรีบขอ ช่องทางติดต่อกันไว้เลย เพราะว่า ไปแล้วไปเลย อืมนะคะอ่ะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเราถ้าหากว่ามันมีเรื่องจุกจิก ยิ่งหาเรื่องทะเลาะกันมันก็ยิ่งเข้าใจกันมันก็ยิ่งรักกัน นะยิ่งทะเลาะกันบ่อยก็ยิ่งรักกันยิ่งเข้าใจกัน อ่ะ นะ หวังว่าอาจารย์คงจะแปลความหมายถูกนะเพราะว่า จะแปลความหมายยังไงดีนะคะนะยิ่งทะเลาะกันยิ่งทะเลาะกันก็ยิ่งใช่ไหมคะก็ยิ่ง มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันยิ่งเข้าใจกัน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าไม่อยากทะเลาะกันก็ต้องเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน นะคะ อย่าทำตัวห่างติดต่อกันบ้างทักไลน์ทักแชทส่งสติ๊กเกอร์ไลน์ไปหากันบ้างนะคะทำอาหารที่แฟนชอบให้กินบ้างชวนกันไปเที่ยวข้างนอกบ้างอันนี้แหละ ดีชัวร์ นะคะ <laughs> บทสรุป นะคะบทสรุปในหน้าไพ่นี้ ถ้าคุณอยากจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นในแง่ร้ายคุณก็เอาอารมณ์ตัวเองว่าไปเลยอีโก้สูงๆไปเลยนะวางก้ามใส่คนจนคนเขาหมั่นไส้นะแต่ถ้าคุณไม่อยากจะไปด้านนั้นคุณก็ควร ทำตัวให้ดูสุขุมลุ่มลึกมีสติปัญญาเยือกเย็นนะคะ ตามประสาคนที่มีประสบการณ์ชีวิตประสบการณ์ทำงานที่สูง แล้วคุณก็จะรอดพ้นเดือนนี้ไปอย่างง่ายดาย อ่ะคุณเลือกเอาว่าคุณจะไปทางไหน นะคุณจะไปทางนี้ก็ก็สวรรค์ทางนี้ก็นรก ทำตัวให้ร่าเริงอย่าหน้าหงิก ทำตัวให้ร่าเริงสดใส ในเดือนนี้ นะคะอาจารย์เชื่อมั่นว่าคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะผ่านพ้น ไปได้ด้วยดี โชคดี <laughs> ที่อีกใบไม่ขึ้นมานั้นถ้าอีกใบขึ้นมานี่ไม่ได้เลย แต่ตัวนี้กับตัวนี้ขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาข้อยังชั่วเลย ยังไงคุณก็เลือกด้านดีอยู่แล้ว นะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับเดือนนี้คนเกิดวันอาทิตย์ <laughs> ก็ถือว่าเป็นหน้าไพ่ที่ดีนะคะ ไม่ได้ที่ไม่ได้มีอะไร แต่ว่าคุณเองอาจจะคิดมาก คิดทำหลายอย่างจน บางทีบางครั้งระบบสมองมันล้า เท่านั้นเอง นะ แต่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 คุณต้องแยกให้ได้นะ อ่า <laughs> แยกอารมณ์ตัวเองให้ออกนะ อ่า อ่ะ แค่นี้แหละค่ะ <laughs> ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะ ก็ขอทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ